วันนี้ที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ อันนี้จะเป็น colocasia midnight นะครับ เชื่อว่าทุกคนตอนนี้ก็ที่ติดตามผมมาทุก EP นะครับ ก็น่าจะรู้ว่าต้นไม้นี้มันอลังการโอหังแค่ไหนนะครับ จากเรื่องราคาสมัยก่อนถึงณตอนนี้นะครับ แต่ยังไงวันนี้ครับพอดีผมมีลูกค้าที่สนใจ ต้นลูกนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณ 60 เส้น แล้วก็มีลูกแถมให้เขาอีก 2 ต้น วันนี้เราจะมีการแยกต้นไม้แล้วก็ผ่าน process packing ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เสร็จนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศที่ไปรษณีย์ เพื่อให้ทุกท่านที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการส่งต้นไม้ที่ไปรษณีย์ก็ยังไงเดี๋ยวรอชมกันนะครับวันนี้ โอเค ยังไงก่อนเริ่มนะครับ ก็จะเป็นการแยกต้นไม้ 3 ต้นนะครับ ที่เราเห็นนะครับ จะมีต้นใหญ่ต้นหนึ่งครับ บวกกับต้นลูก 2 ต้น สิ่งที่เราเตรียมณตอนนี้นะครับ เราก็จะมีเตรียมถาดไว้ น้ำอันนี้คือสิ่งที่ต้องการที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วเนาะ ที่ผ่านมาที่ตามดู EP ผมมา ก็จะเห็นการใช้น้ำแล้วก็แยกด้วยมือไปเลยนะครับ ก็จะมีการพลาดกันบ้างนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าณตอนนี้ 100% ไม่พลาด ก็เวลาแยกต้นโคโลคาเซียครับ เอาจริงๆ ถ้าแยกในใต้แดดแบบร้อนๆนะ นี่คือผมต้องยกต้นไม้มาอยู่ เขาเรียกครับที่หลบแดดนะครับ ไม่งั้นคือถ้าเราแยกต้นในกลางแจ้งนะครับ ต้นไม้จะโทรมมาก เพราะเรื่องจากแดด คือมันร้อนต้นไม้เขาต้องการน้ำหรือว่า ต้องการสารอาหารเยอะ ช่วงนั้นก็จะทำให้ต้นเหี่ยวถ้าไม่ได้อยู่ในดิน เอาชั้นนอกก่อนเลยเนาะวันนี้พอดีนิ้วเพิ่งโดนประตูรถยนต์หนีบมา วันนี้ต่อให้ครับใช้แค่ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ จริงลูกค้าเราก็ดังอยู่นะครับ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ไลฟ์ต้นไม้บ่อยมากนะครับ ใครสะสมต้นไม้ก็ลองไปหาดูไลฟ์ของคุณไฮ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว reference ไว้ให้นะครับ เราบอกแล้วว่าเราจะต่อให้แค่2 นิ้วนะ
ดึงออกมาเลยเหรอ
จากประสบการณ์ที่เรามีเดี๋ยวนะ จริงๆลงกดเขานิดนึง ต้องใช้ feeling นิดนึง โอเคตัวนี้ก็น่าจะ เสียงมาแล้วครับ
ไม่ใช่เหมือนอันนั้นนะ
ไม่ใช่คอหักนะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับลุ้นครับว่าลากมาด้วยไหมต้องมาดิโอ้ดูน้ำที่ฉีดมันจะได้ดึงลากออกมา ลากแข็งแรง มาแล้วครับ ต้นแรกของเรานะครับ ถ้า
อืม
เราก็แช่พักน้ำไว้ก่อน พอไปต่อ ต้น60 เซนอัพนะครับต้นนี้บอกให้สมัยก่อนนี่
เท่าไหร่วะพีคพีค
พีคเหรอเทปต้นนี้มีหลักแสนเลย
อืม เหรอ
ต้นลูกแค่นี้ น่าจะมีครับ มีรากดีเลยครับ โอ้
อืม
มา รากยาวๆต้องมา เดี๋ยวฝั่งนี้ ต้นนี้มันเลยครับ ดูซ้ายครับ อลังการดีครับ นี่ไหนไง
ต้นแรกๆที่มึงซื้อมาเลยฮะ
ใช่ไง ถ้าหลังจากที่เราได้แยกเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ถือว่าปลอดภัย <laughs> ราบรื่นดีนะครับไม่มีการผิดพลาดหรือว่าคอหักกันนะครับ ก็รากก็ยังติดกันมาอย่างดีนะครับส่วนต้นนี้นะครับสุดยอดนะครับ มิดไนท์ ต้นใหญ่นะครับ รากมาดีนะครับมีเตรียมมาให้เดี๋ยวจะเอาทิชชู่อุ้มรากไว้นะครับ
อืม
แล้วก็แพ็คส่งต้นไม้นะครับ มิดไนท์ yeah sphagnum moss ที่เตรียมไว้ทิชชู่ ถุงพลาสติกใส ก็ไปตามหากล่องแบบรูปแบบยาวนะครับถ้าตามร้านขายกล่องรู้สึกเขาจะเรียกว่า P2 ลองดูนะครับจะมี P2 กับ P4 เท่าที่ผมดูไว้ก็น่าจะพอดีเหมาะกับต้นโคโลคาเซียที่แบบยาวๆนะครับ สำหรับที่ต้นเกิน 60 เซนคิดว่าต้องใช้ P4 เพราะกล่อง P4 จะยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับโอเค เรามาเริ่มกับ sphagnum moss ก่อนนะครับ จากต้นเล็กก่อนแล้วกัน แล้วก็ sphagnum moss ที่แช่น้ำแล้วที่ขี้คายออกแล้ว ส่วนมากที่ก็ใช้เพราะว่า sphagnum moss จะไม่เกิดการขึ้นราง่าย
อืม
เป็น ต้องบอกเป็นมีเดียมที่ติดเชื้อยากอย่างนี้ดีกว่า จับเป็นลูกบอลเนาะให้รากเปรียบเสมือนรากอยู่ในกระถางเปรียบเสมือนนี้เป็นดินไว้แล้วกันเนาะครับเขาหุ้มรากไว้เขาเรียกว่าหุ้มตุ้มเหรอ บางคนขายนะครับที่ว่าขายตัดโซนนะครับ ส่งแบบพุ่มตุ้มก็จะมาอย่างเงี้ยครับ ออกมาอยู่ก็ไม่ต้องชื้นมากจะบีบน้ำออกมานิดนึง ถึงเวลาทิชชู่แล้วนะครับ ปุ๊บผมก็จะใช้ทิชชู่โรลไปนะครับหวังว่ามันไปตามที่ผมคิดนะครับ พอได้นะครับ
อืม
เปลี่ยนมุมข้างล่างหน่อยครับ เหมือนที่เขาทำแล้วใช่ไหมครับ ยังไงคนไทยครับถ้าผมมีผิดมีพลาดอะไรไปบ้างขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เป็นการ ทำแพ็คกิ้งหุ้มตุ้ม ครั้งแรกนะครับ
อืมแค่นี้เหรอ
ใช่ตัวหนึ่งก็เดี๋ยวเราค่อยเอาพลาสติก ห่ออีกทีเป่าลมเข้าไปก็เหมือนการอบต้นไม้ ในตัว ใช่ไหมเนี่ย บวก99เนี่ย
เอาไหนลองรับเลย
ผู้ร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก
เฮ้ย
หมายเลขผมอะไรนะครับ
ให้ต้องระงับการใช้งานหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน ภายใน2 ชั่วโมง
ไปรษณีย์ลาดกระบังนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำการส่ง EMS ต้นไม้นะครับผม หวยรอบนี้3 บัวบน ก็เอาไปว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีให้เซ็นใบก่อนเนาะให้ยินยอมว่าส่งแล้วเสียหายจะไม่ เขาเรียกอะไรนะครับจะยินยอมค่าเสียหายกับทางไปรษณีย์ ก็ตั้งแต่ตอนนี้ไปครับเราต้องเซ็นใบนี้ เห็นไหม เย้วันนี้เรียบร้อยนะครับเป็นการ ประสบการณ์ส่งต้นไม้ครั้งแรกที่ไปรษณีย์นะครับวันนี้เราได้ทำทั้งขบวนจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงหวังว่าคลิปวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านด้วยนะครับก็ยังไงฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ